สืบเนื่องจากการที่เมื่อวานมีการถแถลงของคอปอเกี่ยวกับรายงานซึ่งเดียก็ได้ศึกษารายงานอย่างคร่าวๆแล้วก็พบว่าเนื้อหานั้นก็คือเป็นการโยนความผิดให้คนตายซึ่งก็คือคุณพ่อคือพลตีคัติยะสวัสดิผลหรือเสียแดงนั่นเองคือแล้วก็จะอ้างว่ามีชายชุดดำโยงอยู่ในทุกเหตุการณ์พออ้างถึงชายชุดดำปุ๊บก,ก็จะอ้างโยงมาถึงว่าเป็นพลตีคติยามีสว่วนเกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้รัฐบาลสมัยที่แล้วนั้นดูเป็นคนดีและผลผิดไปโดยปริยายเลยจากรายงานที่เกิดขึ้นก็ทําให้ที่เกิดความไม่สบายใจเลยต้องมานั่งถแถลงข่าวในวันนี้เพราะว่าคุณพ่อคงไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็แก้ตัวหรืออธิบายไขยความให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ แล้วจากรายงานเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อหาในหลายประเด็นของรายงานเนี่ยยังมีความขัดแย้งและสับสนกันอยู่มาก <c oughs> เริ่ม,มตั้งแต่การถแถลงของท่านสมชายหอมละออเมื่อวานนี้นะคะที่กล่าวว่ารายงานฉบับนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลและข้อเท็จจริงในปัจจุบันเป็นข้อเท็จจริงที่เชื่อ,อถือได้แต่ถ้าเกิดใครได้อ่านรายงานจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นการโยกภาเพเหตุการณ์จากนั้นก็จะมีขมาววดท้ายไว้ว่าทางคณะกรรมการมีความเชื่อ หรือเชื่อน่าเชื่อได้ว่านี่เหรอคะคำว่าน่าเชื่อได้ว่าหรือมีความเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงคะ่ะและไม่ควรจะมาอยู่ในรายงานทางวิชาการฉบับนี้ด้วยซ้ำเดียมีความรู้สึกว่ารายงานที่ออกมาแล้วมีมีความเชื่อเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยไม่สมกับเป็นนักวิชาการไทยเลยลองพิจารณาตัวเองหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์คณิตนนนครท่านสมชายหอมละอรรวมถึงท่านอาจารย์หลายๆอย่างซึ่งในนั้นก็มีอาจารย์เดียที่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รวมอยู่ด้วย คืออยากให้เลือกเอาสักอย่างว่าตกลงรายงานฉบับนี้จะเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นความเชื่อของคณะกรรมการคอปอกันแน่ข้อ2นะคะทุกอย่างโยนบ่าไมา้คุณพ่อไม่ว่าจะทําอะไรในช่วงชุมนุมมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นก็โยนมาให้เสแดงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหมดและสุดท้ายก็คือรัฐบาลอภิสิทธ์ก็ได้ความดีความชอบในส่วนนี้ไป เช่นไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ยิงปืนในแนวรนาที่มีผู้ชุมนุมอยู่ทางทางที่หลักฐานเดียวแยะม,มากมายว่ามีการเล็งกระสุนปืนทางแนวรนาบไปหาประชาชนและกระสุนจริงที่ผู้ชุมนุมโดนกันล่ะคะมันคืออะไรยังจะมีหน้าพูดอีกว่าไม่มีการใช้กระสุนจริงในที่เกิดเหตุ ซึ่งดิฉันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคณะกรรมการชุดนี้ถึงมีการรายงานออกออกมาเป็นแบบนี้เพราะเป็นคณะกรรมการคู่ทุกคู่ยากของรัฐบาลอภิสิธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเลียกันไปเลียกันได้ถึงที่สุดนะคะเพราะไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในอนาคตอีกอย่างนะคะ ที่กล่าวในรายงานว่าชายชุดดาม,มีความใกล้ชิดกับเสดงกรุณาอย่งเหมาว,ว่าชายชุดดาทุกคนมีความใกล้ชิดกับเสดงท่านควรจะระบุข่าว,ว่าชายชุดดาคนนั้นเป็นใครบ้างและเขาให้การว่ายังไงไม่ใช่เห็นคนใส่ชุดสีดําก็เหมาหมว่านั่นคือชายชุดดาที่ได้รับการฝึกจากเสดงนั่นไม่ใช่คุณพ่อมีเหตุผลในการฝึกคุณพ่อเข้าไปฝึกผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมเพื่อรู้เพาะรู้ว่าทหารอาจจะเข้ามาสลายการชุมนุมเมื่อใดก็ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่มีอาวุธทํายังไงจะ สามารถทําให้เราปกป้องตัวเองได้และป้องกันตัวเองได้ทําอย่างงี้ผิดหรอคะเยรียถามหน่อยฝากไปยังคณะกรรมาการคออปอด้วยนะคะและอีกอย่างคือมีการระบุว่ามีการปรากฏตัวของคุณพ่อในวันที่10เมษายนห้าสาตอนเวลา16.40น,นแลน เวลา22.00นจึงเชื่อว่าเหตุาหตการณ์ความรุนแรงในวันนั้นมีพลตีฆติยะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพียงเพราะว่าคุณพ่อเขาเข้าไปปรากฏตัวในที่เกิดเหตุแต่ขอโทษนะคะวันนั้นดิฉันมั่นใจว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเพราะที่ฉันคุยโทรศัพท์กับคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาและทราบตีว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนเพราะท่านเป็นคนบอกเองว่าท่านอยู่ในที่ที่ปลอดภยัยและท่านไม่อยู่ในตรงช่วงเหตุการณ์การชุมนุมนั้น และไหนคือหลักฐานดิฉันอยากให้คอปอแสดงหลักฐานให้ชัดเจนอยากก่ากล่าวอ้างลอยๆมีหลายเหตุการณ์ในรายงานฉบับนี้ที่เป็นกล่าวอ้างลอยๆว่าคนนั้นพูดคนนี้พูดผู้สื่อข่าวต่างชาติพูดแต่ท่านไม่มีการระบุชื่อไม่มีเอกสารมา,มายืนยันมีแต่เอกสารของเจ้าหน้าที่ทหารและสออชอซึ่งแน่นอนว่าหลักฐานพวกนั้นคงไม่ให้ร้ายกับตัวเองคือไม่ให้ร้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารหรือให้ร้ายกับสออชอเองคือดิฉันอยากให้ประชาชนทุกคน ในการอ่านรายงานฉบับนี้นะคะใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วยดิฉันไม่ทราบว่าคออปอก,ออก,กลัวว่าตัวเองจะไม่มีผลงานในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาหรือเปล่าถึงได้แต่งนิทานขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้หลายคุณพ่อให้หลายผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงให้หลายท่านทักษิณชินวัตรไม่ถูกต้องคะ่ะนี่ไม่ใช่การเล่านิทานนะคะรายงานนี้ออกไปสู่ประชาชนคนทั้งประเทศถ้าคนไหนมีความคิดมีฉลาดมีปัญญาคงจะไม่เชื่อรายงานฉบับนี้ได้อย่างง่ายๆคะ่ะ คอปอไม่ใช่พน,นักงานสอบสวนที่จะมารวบรวมหลักฐานและสรุปว่าใครผิดหรือใครถูกระยะเวลาการสองปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ท่านดูดีขึ้นมาในสังคมเลยค่ะท่านอย่าทำให้ตัวเองตัวเองเสียชื่อว่าเป็นนักวิชาการไทยที่ใช้ไม่ได้ขอบคุณมากนะคะอยากยขอเพิ่มข้อสังเกตรายงานฉบับสุดท้ายของคอปอน,นิดนึงนะคะในเรื่องของความเป็นกลางคณะกรรมการส่วนใหญ่มีแนวคิดตรงข้ามกับฝ่ายพรรคไทยรักไทยเดิม คอปอได้รับการแต่ง,ต,งตั้งสมัยนายกอภิสิทธิ์จังหวะที่เผยแพ้ง,งานคือเมื่อวานนี้เป็นไทมิ่งเดียวกับกรณีที่มีคำสั่งสารเรื่องของนายพันคำกองที่ศาลสั่งว่าเป็นการตายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารตามคำสั่งของสอ,อชอการละออกมารายงานอของคอ,อปอดังกล่าวเป็นการกรบกระแสข่าวกรณีของนายพันคำกองหรือไม่อยากให้ประชาชนทุกคนใช้วิจรารณญาณคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อหากระบวนการดําเนินการนะคะในการรวบรวมข้อเท็จจริงเราไม่อาจเรียกเนื้อหาที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ได้ว่าเป็นพยานหลักฐานเพราะหนึ่ง ไม่ได้รวบรวมโดยพนักงานสอบสวนตามปอวอายาการสักถามบุคคลของอปอออปคอปก็ไม่ถือว่าเป็นการสอบสวนสอบสวนเพราะไม่ใช่เป็นการให้ให้ถ้อยคําต่อพนักงานสอบสวนที่จะต้องมีการสาบานตนหากให้การเป็นเท็จและจะมีโทษทางอาญาใครจะมาให้การอย่างไรก็ได้ค่ะในรายงานฉบับนี้ 2. คอ,อปอนําเรื่องราวจากการสักถามบุคคลมาปฏิปต่อกันเรียกคนที่ต้องการมาให้ข้อมูลคนไหนไม่อยากเรียกคอปอก็ไม่เรียกไม่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือประจักษ์พยายนมาให้ข้อมูลไม่มีกระบวนการไปตรวจที่เกิดเหตุรับฟังหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การตรวจทางวิทยาศาสตร์ต่างๆไม่มีและใช้ความเชื่อของตนเองบวกเข้าไปในรายงานฉบับนี้ด้วยสมไม่มีกระบวนการชั่งน้ำหนักพยายนหลักฐานไม่ชี้ว่าใครผิดใครถูกไม่มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดไม่มีการถ่วงดุลจากอัยการและไม่มีกระบวนการสืบพยานในชั้นศาลด้วย แม้คอ,อปจะดําดเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมายสําหรับรายงานฉบับนี้นะคะเขาก็ไม่ต้องแทรอะไรคะ่ะเพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบในฐานะพนักงานสอบสวนทั่วไปทางด้านเนื้อหานะคะชายชุดดำที่คอปอกล่าวถึงที่ปรากฏต่อสาธารณะที่มีอยู่ในภาพมีอยู่ภาพเดียวคือวิ่งถือปืนไปมาในวันที่10เมษายนแต่ยังไม่พบภาพในขณะที่ชายชุดดำยิงกับเจ้าหน้าที่ และในการสอบสวนยังไม่สามารถระบุตัวได้ว่าเป็นใครอยู่ฝ่ายใดการที่คอปปออกมาถแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับชายชุดดำนี้ถือเป็นการเบีเ่ยงเบนประเด็นและเป,เป็นการชี้นำกระบวนการสอบสวนซึ่งเป็นกระบวนการทางทุกจริกยุติธรรมทางอาญาหรือไม่อันนี้ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะตามรายงานของคอปปที่อ้างว่าชายชุดดำหรือกองกำลังติดอาวุธมีส่วนเกี่ยวพันกับพลตีัติยะสวัสดิผลหรือเสดานั้น ดิฉันอยากทราบว่าคอปอฟังจากพยานหลักฐานใดพอข้อเท็จจริงไม่มีพยานหลักฐานใดยืนยันว่าเสด็จแดงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ความรุนแรงหรือการใช้อาวุธปืนระเบิดหรือในเหตุการณ์ใ,ใดๆที่เกิดขึ้นในห้วงชุมนุมเลยมีเพียงปรากฏว,ว่าข้อเสด็จแดงเข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมเพื่อต้องการเข้าไปช่วยแนะวิธีปฏิบัติให้กับการนปรชให้รู้จักวิธีการป้องกันตนเองเท่านั้นเพราะทราบว่าทหารจะใช้อาวุธสงครามและกระสุนจริงปะปางประชาชน และอยากทราบว่าการป้องกันตนจากพยยนตรายและอาวุธไร้แรงดังกล่าวนั้นเป็นความผิดหรือไม่คะกับการที่ทหารคนหนึ่งก้าวออกไปยืนอยู่ฝั่งประชาชนและช่วยให้ประชาชนป,อป้องตัวเองเป็นโดยไม่ได้มีอาวุธสงครามไร้แรงอยู่ในมือเลย ในขณะนั้นสอชอก็คือกลไกลของรัฐบาลทั้งหมดสามารถสั่งการทาหารตำรวจหน่วยข่าวและข้าราชการพลเรือนสามัญได้เชื่อว่ามีการวางแผนมีการปฏิบัติการจิตวิทยามีการพิสูจน์ว่าผู้ใช้กำลังและความรุนแรงคือฝ่ายใดจึงส่งกองกำลังเข้าไปสร้างความรุนแรงเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองทำไมท่านไม่คิดบ้างคะคอปอว่นชายชุดดา ที่ส่งเขามานั้นเป็นการส่งมาจากอดีตรัฐจากรัฐบาลของท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์หรือเปล่าเพื่อให้การสลายการชุมนุมหรือการปราบปรามการชุมนุมง่ายขึ้นเป็นการช้าสถานาการณ์ให้มันรุนแรงมากขึ้น การสังหารเสียแดนในขณะนั้นแม้จะยังไม่มีพยานหลักฐานว่าใครเป็นผู้กระทํานะคะแต่ในขณะเกิดเหตุได้มีการกระชับพื้นที่ของสอชอแล้วสอชอเข้าคุมพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดรวมถึงอาคารสูงด้วยจึงน่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทําของฝ่ายใดในการตายของคุณพ่อและหากการกระทําเช่นนั้นเป็นการสร้างภาพให้สังคมเชื่อได้ว่า ต้องการยุดยั้ยงบุคคลที่ใช้ความรุนแรงซึ่งเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยามวลชนของฝ่ายทหารทําให้สังคมคอยตามว่าเป็นการหยุยั้ยงหัวหน้าของกลุ่มผู้ใช้ความรุนแรงหาชายชุดดาที่ปรากฏเป็นกองกําลังของฝ่ายนปชจะทําลายทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายด้วยกันฝ่ายเสื้อแดงด้วยกันเองถึง98าศพทาไมคะอีกอย่างหนึ่งนะคะจากรายงานของคออปในหน้า123ข้อ2.3.7.5 ในกรณีที่ทันทีหลังจากที่พลตีกัติยาสวัสดิผลถูกยิงมีผู้สื่อข่าวชาวต่างประเทศพบเห็นชาย3คนคนหนึ่งถืออาวุธสงครามอีกสองคนไปหยิบอาวุธปืนสงครามจากถุงดำซึ่งอยู่ในเต็มบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีรัะชะกาลที่6โดยคนหนึ่งได้ใช้อาวุธปืนสงครามดังกล่าวยิงไปทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ต่อมาภายหลังมีผู้ต้องหารายหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุมแล้วให้การรับสาร,รภาพในชั้นสอบสวนว่าเป็นคนสนิทของพลตีขัติยาสวัสดิผลและเมื่อพลตีขัติยาสวัสดิผลถูกยิงตอนเป็นผู้ใช้อาวุธปลยอชนิตท,ทาวอยิงไปที่โรงแรมดุสิตธานีอันนีออ้อ้างอิงถึงเลขที่202นะคะคือผู้ต้องหาชื่อนายสุรชัยเทวรัตน์หรือหลัง พอมาดูในสำนวนการสอบสวนแล้วค่ะปรากฏว่านายสุรชัยเทวรัตน์ไม่ได้ให้การดังกล่าวตามที่อ้างถึงในข้อ2.3.7.5นี้แต่อย่างใดอย่างนี้แปลว่าคออ,อปอกำลังเอารายงานเท็จมาให้ประชาชนได้อ่านกันหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นอย่างสุดท้ายแล้ว มีเหตุการณ์ความ,มุนแลที่เกิดขึ้นหลังวันที่13พฤษภาคมที่บอกว่ามีชายชุดดาเข้าไปเกี่ยวและชายชุดดำนั้นอาจจะเอี่ยวเป็นลูกน้องของใสแดงนั้นดิฉันขอยืนยันตรงนี้ค่ะว่าวันที่13พฤษภาคมคือวันที่คุณพ่อโดนยิงคุณพ่อพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลจนถึงวันที่17พฤษภาคมในระหว่างนั้นลูกน้องคุณพ่ออยู่ดูแลนายตัวเองณหน้าห้องรักษาตัวตลอดเวลาและหลังจากวันที่17ถึงวันที่22 มีงานศพคุณพ่อที่วัดสมนัดวิหารลูกน้องคุณพ่อทุกคนอยู่เพื่อที่จะเคารพศพนายตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าไม่มีลูกน้องคุณพ่อคนไหนอยู่ในเหตุการณ์ในการชุมนุมและจะก่อความรุนแรงเกิดขึ้นทุกคนอาลัยละลักนายตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันขอความเห็นใจจากสังคมรอบข้าง การุณาพิจารณาและใช้วิจายญาณในการรับฟังรายงานของคออปฉบับนี้อยู่ด้วยอย่ายโยนความผิดให้คนตายค่ะดิฉันในฐานะลูกสาวของคนตายยังมีชีวิตอยู่และฉันจะปกป้องคุณพ่อถูกวิถีทางค่ะขอบคุณค่ะ